คุณเอกราชบอกได้เลยว่า ผมนี่เป็นคนชื่นชอบในน้ำเสียงของคุณเอกราชมาก ซึ่งคุณเอกราชนั้นมีเพลงดังมากมายอย่างเช่นเพลง กระเป๋าแบนแฟนทิ้งสัญญาห้าบาทเป็นต้น ตามประวัติบอกว่า คุณเอกราชสุวรรณภูมิ มีชื่อจริงว่าพัฒนาเดชศรีนนท์ ชื่อเล่นว่าเอกเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นลูกชายของคุณพ่อปาน และคุณแม่บุญศรีนวลนซึ่งคุณเอกราชนั้นก็เป็นลูกคนที่ สิบเอ็ด ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คนคุณพ่อมีอาชีพตัดผม แม่ก็เป็นอดีตนักร้องหมอลำ คุณเอกราชเรียนจบพละศึกษาจากโรงเรียนพลประชานุกูละจังหวัดขอนแก่น แต่ในตอนที่เรียนอยู่ชั้นม สามนั้นก็ได้หนีออกจากบ้าน แล้วก็เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อมาหาพี่สาว ซึ่งพี่สาวก็อาศัยอยู่แถวสุขุมวิท ยี่สิบสอง คุณเอกราชก็มาแบบตายเอาดาบหน้าเลย ก็จะมีที่อยู่ของพี่สาวที่ได้จากหน้าซอง จดหมายเขียนส่งไปให้พ่อแม่ พอมาถึงกรุงเทพก็มึนงงเลยลงหมอชิด ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เพราะว่าคนไม่เคยเข้ากรุงเทพเลย ไม่รู้ว่าสุขุมวิท ยี่สิบสอง จะไปทางไหน คืนนั้นจำเป็นต้องนอนใต้สะพานพอมากับพี่สาวได้ทำงาน เป็นเด็กรับรถในห้องอาหาร ว่างๆก็ร้องเพลงเล่น พอเจ้าของร้านได้ยินก็เลยชวนไปประกวดร้องเพลง